นี่คือหนึ่งใน deck สั้นๆสำหรับวันนี้ ในวันนี้ของเรามากับ deck เต่าพืชของเรา deck นาเอทานี้ผมตัดมาจากไลฟ์สด ถ้าใครอยากเข้าไปจอยร่วมสนุก คุณเจอกันได้ที่ToiHaiไลฟ์สดเลย วันนี้ผมจะมาด้วย deck นี้แหละ เพราะว่าผมอยากเล่นตัวของโดไดทอส แล้ว ผมจะใช้ตัวนาเอทารุเนี่ย ร่าง1ร่าง2ร่าง3แล้วก็คู่กันกับรีเฟีย บวกกับอีบุย แล้วก็โปเกมอนโปเกบอล2ใบ โปเกมอนคอมมู1ด็อกเตอร์2ซาคากิ1นัตสึเมะ2แล้วก็ลีฟ2วันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาคุณไปชมกัน ไม่รู้จะแพ้มากกว่าหรือเปล่า เป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดู เปิดมาแล้วก็เจอของหนักเลยร่าง2เราไม่ขึ้น ร่าง2เราขึ้นนี่เราเล่นได้แล้วนะ เรียบร้อย ร่าง2เราไม่ขึ้นไปตาหนึ่งเรียบร้อยครับตาหนึ่ง0แต้ม มีนัตสึเมะหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อย เอ้ยไม่ดิเหลือ10เรายังมีโอกาส อีกหนึ่งครั้ง เรายังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยเป็นไงล่ะนัตสึเมะขึ้นโอเคครับ <laughs> เอ้ยมือดีครับเป็นคนที่มือดีมากสุดยอดสุดยอดรีเฟียจงขึ้นมาผมว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีจริงรีเฟียเราก็ต้องขึ้น ถ้า3ครั้งไม่ไหวนะอย่าเด้อ เฮ้ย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  แล้วนี่ก็เข้ามาอยู่กับช่วงโปเกมอน speedrun นะครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับสำหรับโปเกมอน speedrun เราสามารถจบเกมเนี่ยลงให้หมดเลย ไม่แก้ครับไม่แก้ไม่แก้มันแก้สถานะครับแต่ไม่ได้แก้ห้ามตีห้ามตีมันไม่ใช่สถานะครับผมลองมาแล้วผมลองมาแล้ว ผมลองมาแล้วผมก็คิดเหมือนกันแหละตอนแรกก็เลยใส่แต่ปุ๊บเอ้ยมันไม่แก้นี่หว่า ผมก็เลยไม่ใส่เลย เราได้โอกาสบุกก่อนอย่างนี้รีเฟียขึ้นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะ เรียกว่าน่าจะงานหยาบแล้วล่ะครับผมบอกเลย ฝ่ายตรงข้ามนี่คือน่าจะกดดันนะ อ่ะเอา2ออก เขาจะดวงดีได้60เลยเหรอ ผมไม่ยอมให้เขา60ง่ายๆหรอกไปสับไปกลับมาตี60เราง่ายๆ เราจะตีเขาทั้งหมด180 สักเหรียญก็ไม่ขึ้น สักเหรียญมันก็ไม่ขึ้นให้เรา อ่ะลีฟโอ้โหยังจะมีอีกเหรอ อุตส่าห์โกงไม่ให้โดน60แล้วนะอย่าโดนได้ไหมอ่ะ ขอร้องขอรอดสัก turn เถอะ รอดสัก turn รอดสัก turn รอดสัก turn อย่า โอเคโอเคโอเค ดีมาก30โอเค ยังแทงได้สักคู่ ดึงไป2นี่ โอ้ใจคอพี่ก็จะไม่ให้โปเกมอนผมเลยเหรอครับ ไป ตีไป เราโดน20ก้อยหมดได้ไหมอ่ะเรายังก้อยหมดเลยนะ เราก็ก้อยหมดเลยอ่ะฝั่งนู้นก้อยหมดได้ไหม ไม่ขออะไรมากก้อยหมดเรายังก้อยหมดเลย นายจะมาหัว ไม่ได้นะ ดีมาก ดีมากก้อยหมดเลย มันไม่ขึ้นจริงอ่ะ โหไฮยาชิคาเมะเราก็ไม่ขึ้น เรา ใช้พลังก่อน อ่ะติด ถ้าติดขวาเสี่ยงไว้ ยังไงก็ต้องใช้เวลา3 turn ในการวิวัฒนาการอยู่ดี turn นี้เราอาจจะต้อง เล่นอย่างนี้ไปก่อน เราติดอย่างละ1ไว้ก่อน ต่อไปฝั่งเขา ตีไม่ได้ turn นี้แน่นอนเขายังไม่ตีไม่ได้ เราน่าจะใช้โอกาสเนี่ยแหละ ใส่มาอยู่ครับอยู่ใน deck มันไม่ขึ้นนะครับมันไม่ขึ้นนี่แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามันไม่ขึ้น เคาน์เตอร์เมเนจี้เราโดน20ร่างสอง ร่างสองโผล่มาหน่อย เติมเมเนจี้ไป แล้วเราเอา ไป สับเป็นรีเฟียตี เราใช้รีเฟียบ่อยกว่าอีกนะเนี่ยเราใช้รีเฟียบ่อยกว่าการ์ด เต่านาเราอีก เต่านาเราไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้น เต่านา เต่านาร่างสองลูก เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เด็กเต่านาเรารีเฟียจากการหมดเลย เอา error เฉย โอเค โอเค ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง โอเค โอ้รีเฟียขึ้น เต่านาไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอ เราได้เริ่มคนแรก อ่ะ เรา ก็ดี ก็ยังดีเราได้ปั๊ม energy ฟรี ยามิคาราสึ เราเจอยามิคาราสึ โอ้ ใส่สะท้อนมาอีก เรียบร้อย ไม่ตี เราไม่ตี ดาร์กไล เดี๋ยวเราค่อยสับดาร์กไลเขามาตีเล่น ใช่ครับ แต่ไอเต่างอยเราก็ยังไม่ขึ้น เนี่ยผมว่าขึ้นแล้วเนี่ยเต่างอยเราอะ ถ้าไม่ขึ้นนี่คือ โอเค ก็ยังดี อย่างน้อยตานี้มันก็ยังขึ้น เราติดเต่างอยไปหนึ่ง เราติดนี่หนึ่ง อย่างละหนึ่งก่อน เพราะยังไงเตือนนี้เราตีไม่ได้อยู่แล้ว ผมจบไปก่อน จบเทิร์นไปก่อน ตานี้มือดีครับ มือดี รอร่างสาม เขาน่าจะตีแผงหลังแน่เลย ใช่ เขาตีแผงหลัง แล้วเขาจะเอามาตีอย่างนั้นเหรอ 50เรียบร้อยโดไดทอสเราขึ้น เราสับออก เทโนโปเกมอน โอเค มันตีตัวไหนก็ได้ นี่คือ ตัวนี้คือมันตีตัวไหนก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมไม่เติมตัวหน้าแล้วกัน ผมไม่เติม energy ตัวหน้า ถ้าเขาอยากสับก็สับมา สับมาคือเข้าทางเรา 20 50 โอเค เขาตีตัว อ้าว ตีหลังเหรอ เราสับ ออกแล้วเอาดาร์กไลท์เข้ามาเลย โอเคจัดการดาร์กไลท์ไปหนึ่งตัว จะได้โชว์พลังสักทีโดไดทอส เขาน่าจะตีแผงหลัง แต่ถ้าเขาตีตัวหน้า เขาตีหน้า ดึงสอง เอทารุ เรา โอเคเราติดไว้ก่อน จบ ถ้าเขาใช้ซาคากิถ้าเขาใช้ซาคากิอ่ะเราลำบากเขาไม่ใช้ซาคากิเราสบายแล้วตอนนี้เราสบายแล้ว โอ้โหเป็นไงล่ะครับเต่าแบก กดสกอร์รอได้เลยผมกดสกอร์รอเลยเนี่ยผมบอกเลยผมกดสกอร์รอเลย แน่นอนครับโดนกดสกอร์รอไว้แล้ว ตานี้ก็เรียกว่าเราชนะได้เพราะเต่านะเนี่ย ใครที่ บูบี้น้อง ไปเลยโดไดทอส150เรียบร้อยครับตานี้มือเราขึ้นดี ไปใส่นกแก้วดีไหม คิดว่าเราจะใส่นกแก้วดีหรือเปล่า เอานกแก้วมาเผื่อสักตัวหนึ่งก็ได้ ผมว่าเดี๋ยวเอานกแก้วเผื่อสักตัวหนึ่ง เราต้องปรับ decklist แล้ว ไม่งั้นคือ140อ่ะเราขาด10ตลอดเลย เริ่มเห็นทางสว่าง อ่ะอันนี้มือเราดีอยู่นะ เราเจอเมตา ดึง2ไป โอ้ ไม่ออกให้เลย เฮ้ย เราเจอเมตาอยู่นะเพื่อน อย่าอ่อนให้เขาสิ เจอการทอยเหรียญเข้าไปนี่ เกลียดการทอยเหรียญเลย ไม่ขึ้นอีกแล้ว ได้ เองจะไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ได้เลย ติดให้ตัวนี้ ใช้ลีฟออกมา ลีฟเอานกแก้ว นกแก้วเอาไปหาการ์ดนกแก้ว 4 ใบ 5 6 ใบ เฮ้ย ไม่ขึ้นจริงเหรอ 30 นกแก้วน่าจะไม่เล่นแล้ว ดูไดทอส โปเกบอล หมดแล้วเหรอ เออ หมดแล้วนี่หว่า ดึง 2ตอนนี้นกแก้วเราไม่น่าได้ใช้แล้ว ไม่มีประโยชน์แล้วนกแก้วเราสับออกเอา รีเฟีย เราเติม energy ไปเลย อ่ะ จบ เราจบ turn ก่อน ดูทรงมาดี มาดี ตอนรอบนี้เราดูทรงมาดีอยู่ มานาฟี่ สับออก แน่นอนครับ ไม่รอด สับ2ด้วย เขาสับ2ด้วย แน่นอน เรียบร้อยครับ อ้าว ดีเฟีย เราเล่นปกติไปดีกว่า ตอนแรกผมกะจะเล่นท่ายากหน่อย เขาจะมีกันอีกตัวหรือเปล่า เฮ้ย เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม โอ้ ได้อย่างนี้ใช่ไหม ได้เลย ได้ เจอกัน ขอลีฟใบเดียวมาจบ มีลีฟใบเดียวคือจบเลย มีลีฟใบเดียวคือจบเลยนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ได้เห็นท่ายากแล้ว 150เราตีไม่ได้ก็จริง แต่ถ้าเราสับออกเนี่ย แล้วเราสับเข้าอีกทีเราตีได้ปกติ เขาน่าจะเรียกตัวหลังเรามาตี อย่าเลย อย่าหัวเฮ้อะ ขอร้อง ให้กูได้ชนะบ้างเถิด เมตา ดีมาก เพิ่ม energy เพิ่มใส่ตัวเอง ไป 70เขามีฮิว โอ้โห ฮิวยัดเลย ไม่เป็นไร เรามีซาคากิ โอเค เราปั๊ม ไป เรียบร้อย โอ้โห สุดยอด โอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุปผล ช่วง ขอสั้นๆกับ deck นี้ สำหรับ deck นี้บอกเลย ตีแรงครับ ข้อเสียคือมันช้า คือมันตีได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกับการโจมตีคุณอาจจะต้องเลือกว่าคุณจะใช้ปิดฉากโปเกมอนตัวไหน สำหรับ deck นี้ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าเก่ง แต่สามารถเล่นได้ ถ้าหากคุณเบื่อ deck อื่น deck นี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่คุณอยากจะเล่น ถ้าคู่กับรีเฟียก็คือ deck โดไดทอสรีเฟีย นี่แหละก็เป็น deck ที่ผมทดลองมาแล้ว win rate แพ้เยอะกว่า <laughs> แพ้เยอะกว่าชนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ค่อยขึ้นมือมันขึ้นมือยาก มันใช้3ร่างด้วย มันขึ้นมือยากบวกกับเนี่ยโปเกมอนเรามีรีเฟีย รีเฟียก็ต้องวิวัฒนาการ มันก็เลยไปแย่งกัน วิวัฒนาการแย่งกันขึ้นมือ แต่ก็แก้ไขปัญหาด้วยใส่ตัวของ นี่ตัวของไอ้นกแก้ว ส่วน จะถามว่าทำไมผมถึงเอาการ์ดสับ ถอยออกมาเยอะ ก็เพราะว่าการถอยอ่ะมันจะทำให้โปเกมอนเรียกว่าเปลี่ยนสถานะอย่างโดเรทอสเนี่ยเราก็ถอยกลับมา แล้ว turn หน้าเราก็กลับไปตีใหม่ เราเล่นอย่างนี้ได้หรือว่าแบบเอาไว้ถอยโดเรทอสเพื่อตั้งบอร์ด ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีการ์ดที่เรียกเรามาตีหรือ เรียกเราแบบมาตบแผงหลังเราอะไรประมาณนี้สำหรับวันนี้ ผมว่า deck นี้ก็รีวิวอยู่ที่ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ผมToiHaiขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย